แม่ว่าโอนเอ้ยหมดเด้อไม่ถ่ายใจจอเนื้อบัตรนาเคยใช้จะรีบตึงหมดจำเนื้อ <laughs> เงินในฝีมือตุ่มหันกบบัตรนี่เอาชิมุนนะ เกิดอย่างนาพรีเซนเลยมั้ย
อร่อยฮี
อร่อย <laughs> สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมเจเดียในอุนซอกราวบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็หลังจากไปหา หอยเชอรี่นะครับ ผมได้แล้วไม่ใช่หอยปากแดงนะครับ วันนี้เป็นหอยหาหอยเชอรี่มาได้แล้ว ก็มีพลทหารกบนะครับ วันนี้ก็จะมาทำจะมาเป็นพ่อครัวให้พวกเราได้รับประทานกันชิมกันวันนี้เลยว่า หลังจากไม่ได้กินมา สามสี่ ปีเนี่ย มันจะอร่อยเหมือนหอยสมัยยุคโน้นไหมครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้กินมาหลายปีแล้วนะครับ ผม ก็นี่ครับ ตอนนี้ทหารกบกำลังทำการ เทน้ำร้อนนะครับ เทน้ำร้อน ตึกกระดาวตึกกระดาว กระดาวฮะ
กระดาวเลย
กระดาวได้
กระดาว
นี่ครับผม
กระดาวกระดาวเลย
<laughs> ตลาดมันไม่ตลาดเลย นี่ครับผมก็เป็นสีสันบรรยากาศของเรานะครับ ผม หวังว่า ก็มนุษย์ที่ตลาดกว่าเราก็มีครับ อันนี้เราพูดแบบหยอกๆกันเนาะ
มือเหยอะเหยอะเล่น
นี่ครับผมนี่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  นี่ดู นี่พี่น้องเอ้ย อยู่อยู่บ้านฮกน้ำเอวาโอนด้วยนี่
ก็บอกดูยาก
บรณาจูจัดคลิปนี้ก็ បើត្រូវចិត្តក៏กดไลค์กดแชร์ផងនៅបាទ បើវាយ៉ាងណាយ៉ាងណីក៏ มันในอาจจะមានទៅស៊ីថៃบรรยากาศบานโตรไอ้มือเลยเต็มได้ทางไงนาปะหน่อย
อืม
<laughs> ดูลาบแมวกนาเส นี่นี่ไงบัตร
เขาตาโอ้ยโอ้ยกระดาว
<laughs> กระโดยกระโดย อันนี้คือบรรยากาศอ่ะ
ដាក់ ទឹកទៅ ទៅ
มาจากตึกเก่งไหม
ដាក់ទឹកពេក
ដាក់ตึกตีนะ นี่วิธีการสกิลหอยเชอรี่นะครับผมแบบซอกราว
យកអាចចេសើ
น่าอาจ
នទីនេះនេះខ្លួន
อ๋ออันนี้เขาจะอาจ
បាទអាច
นี่อาจ
ทิ้ง
เก็บหน้าตุกรงกรงหัว
อันนี้ อันนี้ปวง
จอมเรา
อันนี้ปวง បាទ
อันนี้ปวง จอไหนเนาะเม็ดปวงตรงไหนเนาะ
นี่
<laughs>
อืม
อันนี้บัด
ตลาดเลย
โอ้ หมดเลยบัดไงเนี่ยโมโหหอยเชอรี่จุ่มขึ้นเนี่ยบัด เบาสั้นเบาสั้นบัดแต่ช่วยกี่เบาสั้นอันบันโฮอันบันเทคลิปไอ้มือติด
โอ้ยังไงนะแซ่บเลย
ชิมชิมจะไงนั่งไงเนี่ยแซ่บเลยเวลีฮบจะไงเธอหมดจ้ะ
หืม
ลิดเลย <laughs> ขั้นตอนต่อตัวบัดหลังจาก เคะออกมาจากเปลือกเรียบร้อยครับเราก็เอามาล้างเตยล้างเกลือเนาะ
ล้างเกลือ
เออ
ให้มันหายคาว มีอะไรด้วยเนาะ
เมียนเลย เดี๋ยวโดนโดนเรียกว่าไปบัดอ่ะแต่นุ่งหำเอิดนะ
อืม
ฮะ ขั้นตอนนี้คือเรียงเลยครับบัดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการ ขึ้นเคียงหั่นนะครับ เพื่อที่จะ
จ้อยห้องคุณ
โอ้
โอ้ย
นี่ครับผมล้างเสร็จแล้วหน้าตาก็จะสะอาดสะอ้านแบบนี้แหละครับผม เฮ้ย
ดูหน้าเด็กมากเลย
ต่อไปก็เอาหอยที่เรา
อืม
ล้างเรียบร้อยก็เอามาหั่นเป็นชิ้น พอดีพอดีคำ หน้าตาก็จะรับประทานน่ารับประทานแบบนี้แหละครับ สนามนะ
โอ้ถุงทุ่ม
ละมวมกันนะเธอเจ๊
อืม
ละมวมคำเนาะ
แล้วมันจะด้วยหน่อยเหรอ ปีเลยโอ้ไงเนี่ยบินกี่จุ้งเยี่ยยันหนับ
นะตาตัวเองมาดาวขั้นตอนการปรุงให้บัดដាក់ទៅឯងកលីទឹកត្រីអូចងាញ់នេះចងាញ់របស់
ชูรส
ស៊ីរ៉ុត
ได้ถ้วย
ហេ
เออ
ហេអូ
อ๋อ
ចងាញ់ចងាញ់នោះណានេះណូអានេះទីភងអូโรยไปเลยโอ้มินตีติดอ้าว ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้ว
อีขัดคานโม
ตีมสะพอเลย
หลับเลี้ยงนู่น
แต่ตัวก็พูดกรวยบ้านี่ โอ้ไอ้บากลันเตเลยเรียกตึงเมือดเลยได้นี่
ไม่ได้
อืม ដាក់ក្រូចទៀតតែទៀតដាក់ទឹកត្រីគោរ ទៅនេះ
โอ้เลย
ល្មែវើយ
เตยได้ไหม อะไรอาทิตย์อะไรเทมชิมเลยมั้ง ได้ไหม ซีซันยังมีน่ากิน
อืม
มีดันติงเลย
อันนี้บัตรเรียบร้อยให้บัตรตอนนี้ โมเดลโมเดลบัตรโมเดลนี่ นี่ก็จะไงนะบัตรโอ้ลิบตึงมืดละกรอยกรอยเลยไงนะ อืมแม่ว่าโอนเอ้ยโมเดลไม่ถ่ายใจจอเนื้อบัตรนาเคยใช้ก็ลิบตึงมืดจำเนื้อ เงินในฝีมือตุ่มหันกบบัตรนี่เอาไอชิมุนนะ ก็อย่างนาพีเซนเลยมั้ย
อร่อยฮี
อร่อย โมเดลบัตรนี่ชิมนั่นดู เกิดตอนนี้สั้นเตะ ชิมมือสั้นนี่ โอ้อยู่ๆบ้านหุบมันเอาบัตรระบาดยังไงตุ่มหันกบนี่น้อยอร่อยเลย
มึงเลยกู
อืม
มารุยะ
อืม งานเด้อ สุดยอด ง่ายมากเลยเด้อ กินบัตรที่หนึ่งมั้ย ตัวสาวก็เบ็ดน้ำมันตีเนอะมันปูเนย ง่ายนะ อืม จะแกปันจะแกโนแต่เฮลซีให้เกลื่อน แค่ โอ้จะไงนะโอ้ยมือสีสันนั่น หน้าตาเป็นแต่น่ารับประทานแล้วนะแมวโบในมือมั้ย
ลงซื้อจุดไทย
สดๆเลยบัด โอ้จะไงบัด เฮ้ย ตั้งที่กันอยู่ เงยแล้ว เฮอเฮอพร้อมเอาปูนเฮ้ยยังไงนะ มือ ขอทำเมียนตึกหลังมันโละในมันถูกไปเนาะ
อืมอยู่แล้วมันกระลำใช่ไหมนะ
อืม
เรียน
สุดยอดเลยนี่แหละถือว่าเป็นเมนูที่ เอ่อรวยยาก ติดมาเมนูที่ รารนาก็เฮียวะนี่ มือนี่ สีสันว้า จังไง นี่ บานตึกกระเดากระเดาฮอตเผามึง ในก็ส้มจับคลิปจากเพียงไปในบัตรเสริมเคยเนี่ยคลิปต่อเต้าถึงเนื้อบัตรอย่างนี้ก็สมเรียจากเพียงไปในเสริมเคยเนี่ยคลิปต่อเต้า อย่างนี้ก็วิธีการทำหอยเชอรี่แล้วก็วิธีการจับหอยเชอรี่ก็ปรับตุกในคลิปเบื้องต้นหน่อยอ่ะสมเรียจากเพียงไปในบัตรนี่ แต่หกไว้หกไว้สั้นบัตรนี่ ตุ่มหันกบ เมื่อถาคุยวะ บระเบิดโมนี่รถพอดมุนเกเลย
เรียครูเรีย
อยู่ความอบอุ่นปีพวงก็ได้เลย
เดี๋ยวมางุดตึก
ตลาด